ฟ้าค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข B หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ เป็นผู้เข้าประกวด
Lisa Lisa MC Idol
Lisa MC Idol ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะ มีผลิต มีผลิตภัณฑ์ค่ะ ของ
แจ๊บ
คะ
แจ๊บ
ของแจ๊บค่ะ เป็นแป้งพับค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ดีมากเลย ตบที่ไหนนะคะ เด้งที่นั่นเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ สามารถ สามารถเลือกให้มีดั้งได้ค่ะ สามารถตบให้มีดั้งได้ค่ะ ก็มีเพื่อนสาวดูแลผิวสวย มีตัวนี้ค่ะ Scaderm ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงที่แบบชอบแกะสิวอะไรบนหน้าค่ะ ที่แบบว่าเป็นรอยอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้สามารถลบรอยได้เลย ใช้ดีมากค่ะ เพื่อผิวสวยเป็นธรรมชาติค่ะ Scaderm ค่ะ